ก็วันนี้มีฟุตบอลลงเตะอยู่มากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก หรือว่าจะเป็นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก แต่วันนี้มากับคอนเซปต์เดิม ฟุตบอลนอกกระแสหนึ่งคู่นอกกระแสวันนี้ขอไปดูที่ฟินแลนด์ดิวิชั่น 2 เป็นคู่ระหว่าง HJK Academia จะเจอกับลาติ HJK ฟอร์มช่วงหลังๆทำได้ไม่ดีเลย 10 นัดหลังสุดชนะได้เพียงแค่ 2 นัด เสมอไป 3 นัด และแพ้ไปถึง 5 นัด จุดอ่อนของ HJK คือการเสียประตูง่ายกองหลังละหลวม ส่วนทีมเยือนอย่างลาติเพิ่งตกชั้นมาเมื่อปี 2024 เขาต้องการกลับไปเล่นดิวิชั่น 1 อีกครั้ง แต่ฟอร์มโดยรวมช่วงหลังๆทำได้ดีเลย 10 นัดหลังสุด เอาชนะได้ถึง 8 เสมอไป 1 แล้วแพ้ไป 1 นัด แต่จุดอ่อนของลาติคือเสียประตูง่าย 10 นัดหลังสุดของลาติไม่เสียประตูแค่ 3 นัดเท่านั้น แต่ดูฟอร์มโดยรวมยังไงวันนี้ลาติยังเหนือกว่า HJK มาก เพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ไปที่ลาติได้เลยและสำหรับใครที่ชื่นชอบฟุตบอลนอกกระแสก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องจอมยุทธลูกหนังหน่อยละกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ